อ้าวเจอกับคุณสันครับ เจ้าของรถเอ่อ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ตัวยกสูง Highlander สี่ประตูครับ หนักมากเลยออกรถมาเมื่อปีที่แล้วนะ วันนี้ remap stage สองพันสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ท่อหน้าเพลา บี อาร์ เอส ด้วยนะ หน้าเพลา บี อาร์ เอส ฮะอ่าล้อยังล้อเดิมเลยเดี๋ยวบอกอาทิตย์หน้าเขาจะเปลี่ยนล้อเป็น พี อี สามสิบเจ็ด นะสำหรับตัวยกสูงครับ หนักหน่วงแค่ไหน เดี๋ยวมาฟังเจ้าของรถกันครับ <coughs> สวัสดีครับ
ครับ
ของเดิมมันหนักไหม
โอ้พี่หน่วงพี่เขาเรียกหน่วงอะไรหน่วงหมดเลยใช่
คันเร่งหน่วงหมดเลย อ่า ตัวใหญ่น้ำหนักมันเยอะนะสี่ประตูด้วยฮะ สติ๊กเกอร์ได้เรียบร้อยครับ แบงค์จูนับสามศูนย์สี่ครับแหมฮะลงท่อฮะ อยู่ข้างหลัง ท่อเป็นท่อหน้าเพลานะครับ หน้าเพลา บี อาร์ เอส นะ ฟังเสียงครับ นี่ฮะ หวานหวานนะฮะ หวานเจี๊ยบครับ เสียงเทอร์โบสไตล์เอ่อหนึ่งจุดเก้า จะเป็นแบบนี้นะ เสียงจะแหลมๆนะครับ อ่ะ ฟังเสียงเบิ้ลตันครับ อ้าว เบิ้ล ครับผม เอาแค่คร่าวๆนะ คันนี้จูนควันอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนวิ่งก็สับระเบิดดีนะ ดังด้วยนะ น้องก็เคยสับรีวิวก่อนมาก่อนนะ มา <laughs> มาลองขับ Blue Power หนึ่งจุดเก้า ก็เก่งเหมือนกันสำหรับ หก เกียร์ครับ ขอบคุณน้องสันนะ มาเป็นแฟนแมนแท้หนึ่งลำครับ remap PowerX สไตล์ช่างแบงค์ครับ เจอกันครับ